บ่งบอกว่าเป็น Spider นะครับก็จะเป็นฟิล์มสีดำด้านนี้นะครับเอาไปลมอบลมร้อนนะครับแล้วก็ทำเป็นแบบไฟ3ขีดเพิ่มขึ้นมาผมอยากจะนำเสนอมากเลยเนี่ยตรงเนี้ยพอเวลาเปิดไฟหรี่แล้วนะครับเป็นไฟ LED ตัว C เห็นชัดเจนเลยรู้สึกเบาครับ สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับก๊อฟอีกเช่นเคยนะครับในช่อง Ford Review Channel by ก๊อฟนะครับสำหรับวันนี้นะครับก๊อฟไม่ได้อยู่ที่โชว์รูมนะครับแต่ว่าก๊อฟอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับตอนนี้เนี่ยด้านหลังที่เห็นนะครับเราอยู่ที่สะพานพ่อขุนผาเมืองห้วยตองนะครับข้างหลังเป็นสะพานยาวสวยมากเลยแล้วก็มีภูเขาด้วยมาทำอะไรล่ะครับก็จะมาส่งมอบรถให้กับลูกค้านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ครับว่ารถที่เราจะมาส่งมอบให้กับลูกค้าน่ะเป็นรถกระบะรุ่นอะไรนะครับแล้วก็แต่งอย่างไรนะครับเดี๋ยวมาชมกันแต่ก่อนที่จะไปชมนะครับยังไงก๊อฟก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับ Ford Review Channel by ก๊อฟด้วยนะครับยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ เอาละครับผมอย่างที่บอกนะครับว่าผมจะมาพาชมรีวิวรถกระบะ Ford นะครับที่อยู่ทางด้านหลังผมมาดูครับรถรุ่นนี้นะครับก็เป็นรุ่น XLT นะครับเกียร์ธรรมดาราคาอยู่ที่ 857,000 บาทนะครับก็ตัวนี้แต่ง F150 Spider นะครับที่บอกว่าเป็น Spider ก็บอกกันทุกคลิปนะครับ <laughs> ว่ามันจะมีฟิล์มขาวๆ Spider ตัวนี้นะครับ F150 ก็จะเป็นไฟตัว C ตัวนี้และที่บ่งบอกว่าเป็น Spider นะครับก็จะเป็นฟิล์มสีดำด้านนี้นะครับได้ทั้งกันชนหน้ากระจังหน้าแบบใหญ่ๆเลยถ้ามองดูก็จะดูแบบกว้างขวางนะครับ ถัดขึ้นมานะครับก็จะเป็นไฟมัสแตงนะครับตัวนี้ไฟมัสแตง3ขีดนะครับอันนี้เราจะใช้วิธีการลมเอาไปลมอบลมร้อนนะครับแล้วก็ทำเป็นแบบไฟ3ขีดเพิ่มขึ้นมา ตัวนี้นะครับก็จะเป็นไฟมัสแตงนะครับเป็นไฟ3ขีดวิธีการทำของเขาก็คือเอาถอดโคมเดิมครับไปอบลมร้อนนะครับแล้วก็ใส่เป็นไฟ3ขีดตัวนี้ใส่ไฟ daytime ไปให้ด้วยนะครับไฟ daytime ตัวนี้เนี่ยส่องสว่างในเวลากลางวันแล้วก็ไฟเลี้ยวของไฟมัสแตงเนี่ยครับตัวนี้จะเป็นแบบไล่ระดับนะครับหรือจะเลือกเป็นแบบกระพริบเฉยๆก็ได้นะครับสามารถแจ้งก๊อปได้เลยนะครับถัดขึ้นมานะครับเราก็จะเห็นตัวหนังสือ Ranger นะครับชัดเจนนะแล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นสกู๊ปนะครับเป็นสกู๊ปเป็นตัวม้านะครับตัวนี้เป็นสกู๊ปฟิตขนาดใหญ่นะครับมองดูแล้วนะครับจะดูสวยดุดันมากขึ้นนะครับแล้วก็ตัวนี้เราก็จะใส่ครอบไฟให้ด้วยนะครับเป็นครอบไฟถัดมาเลยครับผมเป็นคิ้วล้อนะครับตัวนี้ประมาณ6นิ้วนะครับผมถัดมาเลยนะครับผมมาดูทางด้านล้อแล้วก็ยางนะครับล้อตัวนี้นะครับเป็นล้อ Real Racing นะครับก็จะเป็นอีกซีรีส์หนึ่งของ Oasis นะครับซึ่งตัวเนี้ยจะเห็นนะว่าเป็นรูปปีศาจ ตัวนี้เนี่ยสามารถเปลี่ยนได้นะครับมันเป็นสติกเกอร์นะสามารถเปลี่ยนได้แล้วก็ลายนี้เนี่ยเป็นลายที่นิยมมากนะครับตัวนี้เนี่ยขนาดของล้ออยู่ที่18นะครับถัดขึ้นมานะครับเป็นยางครับยางตัวนี้เป็นยางฮันคุกนะครับ Dynapo AT2 นะครับซีรีส์ยางก็อยู่ที่ 265/60 0 R18 นะครับตัวนี้เนี่ยขับแล้วรู้สึกไม่หอนนะครับ ยางนี้เป็นยางที่เป็นรุ่นที่ใช้ดีรุ่นหนึ่งเลยทีเดียวเชียวนะครับนะถัดมาครับผม ถัดมานะครับตัวนี้ก็จะเป็นครอบแก้มนะครับอย่างที่ผมบอกไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับตัวนี้ครอบแก้มเพื่อที่จะบ่งบอกสัญลักษณ์ของเครื่องยนต์หนึ่งละและอีกข้อหนึ่งนะครับก็คือสามารถเอาไปติดออปชั่นเสริมก็ได้ถอดออกติดออปชั่นเสริมเป็น snorkel ก็ได้นะครับสำหรับสายออฟโรดถัดขึ้นมานะครับก็จะเป็นคิ้วกันสาดนะครับเราใส่คิ้วกันสาดให้กับลูกค้าด้วยและถัดขึ้นไปนะครับก็จะเป็นราวหลังคานะครับราวหลังคานี้ใช้งานไม่ได้จริงนะครับเหมือนเดิมเลยก็อย่างที่บอกไปนะครับเพราะว่าเป็น XLT ตรงนี้นะครับตรงที่จับนะครับเราก็ใส่เบ้ารองกันรอยไว้ให้ด้วยเวลาสอดนิ้วเข้าไปก็ไม่เป็นรอยนี่ครับทุกคนผมอยากจะนำเสนอมากเลยเนี่ยตรงเนี้ยเห็นสติกเกอร์คำว่า Wildtrak ไหม ซึ่งที่ผมบอกไปเมื่อต้นคลิปอ้าวไอ้น้องเราบอกมันเป็น XLT อ่ะแต่สติกเกอร์เป็น Wildtrak ซึ่งผมกำลังจะบอกว่าแต่งรถกับทางเรานะครับเราสามารถเลือกสติกเกอร์เป็นแบบใดก็ได้สามารถจะทำเป็นแบบชื่อของตัวเองก็ได้หรือว่าติดแผงสติกเกอร์ยาวเหยียดไปเลยก็ได้นะครับตรงนี้เป็น sport bar ของ Wildtrak เราก็ติดเพิ่มให้เพราะว่าลูกค้าอยากได้รถที่ดูโฉบเฉี่ยวสวยงามนะครับมี sport bar เหมือนกับ Wildtrak ก็ต้องแบบนี้เลยนะครับนี่เลยมานี่เลยไฟท้ายนะครับไฟตัว C ซึ่งเป็นที่นิยมมากถ้าหากออกรถฟอร์ดไปแล้วนี่จะเห็นไฟท้ายแบบนี้ครับเป็นไฟท้ายตัว C เวลากลางคืนก็ขับเห็นชัดนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดู พอเวลาเปิดไฟหรี่แล้วนะครับเป็นไฟ LED ตัว C เห็นชัดเจนเลยถัดมานะครับด้านบนนี้ก็จะเป็นปลายดาบนะครับปลายดาบท้ายกระบะแล้วก็ติดให้กับลูกค้านะครับสติกเกอร์เหมือนเดิมแล้วก็ตัวนี้เลยครับผมเป็นเหล็กนะครับไม่ใช่พลาสติกนะครับฟังเสียงดีๆ กันชนเหล็กตัวนี้นะครับเราก็ใส่ของ GDD ให้กับลูกค้านะครับพร้อมกับห่วงแดงเอาไว้ลากจูงนะครับสองอันนี้เหล็กจริงๆนะครับใช้งานได้นะครับยี่ห้อนี้เราแถมให้กับลูกค้าเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับเซ็นเซอร์ครับเราถอดของเดิมออกแล้วนะครับเซ็นเซอร์ก็ใส่ให้ปกติเหมือนเดิมนะครับผมเห็นอะไรไหมมีติ่งๆตรงนี้ด้วยมีกล้องถอยหลังครับมีกล้องถอยหลังตัวนี้เนี่ยกล้องถอยหลังตัวนี้นะครับมันจะแสดงผลที่หน้าจอของตัวรถเลยอันนี้เราก็ใส่เพิ่มให้กับลูกค้าไปนะครับเห็นไหมเห็นไหม นี่ ตัวนี้ XLT นะถ้าเกิดว่าเปิดกระบะนะมันจะหนักๆหน่อย แต่ว่า รู้สึกเบาครับ นี่ครับ เพราะอะไรครับเพราะว่านี่เราใส่ ตัวช่วยผ่อนแรงกระบะฝาท้ายให้ไปด้วยนะครับผม มันจะช่วยผ่อนแรงให้กับลูกค้านะครับ สบายๆเลยครับผม เป็นไงบ้างครับสำหรับการรีวิวรถ XLT ที่แต่งทรงเหมือนกับ Wildtrak ไปเมื่อสักครู่นี้นะครับกับบรรยากาศสวยๆแบบนี้นะถ้าเกิดว่าชอบและถูกใจยังไงนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับก๊อฟด้วยนะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก๊อฟก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้พร้อมกับฝากบรรยากาศสวยๆสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับก๊อบอีกเช่นเคยนะครับ ใครว่า ตัวนี้ก็เป็น สกู๊ปไม่ใช่